หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ พระเกจิอาจารย์ดังแห่งเมืองกรุงเก่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัตถุมงคลของท่านมีมากมาย ประสบการณ์เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์ ประสบการณ์เป็นที่เลื่องลือทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด ปลอดภัย อีกทั้งด้านเมตตา ท่านก็ไม่เป็นสองรองใคร หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ ท่านเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2456 และได้อุปสมบทในเดือน 6 ตรงกับปีพุทธศักราช 2479 หรืออายุของท่าน 23 ปีนั่นเอง หลวงพ่อพรหมได้จัดสร้างวัตถุมงคลครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2494 เป็นเหรียญเสมารุ่นแรก จัดสร้างโดยผู้ที่ร่วมทำบุญ จึงไม่ค่อยได้เห็นวัตถุมงคลในยุคต้นสักเท่าไหร่นัก ซึ่งต่อมาภายหลังท่านได้จัดสร้างเหรียญซึ่งมีลักษณะเป็นรูปพระนารายณ์ในรูปแบบต่างๆ เช่น นารายณ์เส้น นารายณ์ออกศึก นารายณ์ทรงเมือง หรือเหรียญหนุมานออกศึก เหรียญสิงห์ และยันต์ต่างๆ รูปทรงที่เป็นพระนารายณ์ หนุมาน และสิงห์ ถือเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเฉพาะตัวของท่าน ประสบการณ์วัตถุมงคลของท่าน ล้วนมีประสบการณ์แคล้วคลาด คงกระพัน เป็นที่โด่งดังกันทั้งในอดีตและปัจจุบันอย่างกว้างขวาง ปัจจุบันวัตถุมงคลของท่านเป็นที่ต้องการในหมู่ลูกศิษย์ เหรียญที่ทำให้คนรู้จักชื่อเสียงของท่านมากที่สุดก็คือ เหรียญนารายณ์ทรงศาสตราวุธ เหรียญหนุมานออกศึก เหรียญยันต์เก้ายอด หรือเรียกว่ายันคู เพราะจัดสร้างน้อยและหายากมาก หลังจากที่ทุกท่านได้ฟังประวัติของหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือกันแล้ว ต่อมาเราจะพาทุกท่านมาเที่ยวชมวัดขนอนเหนือ เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีเรื่องราวให้ศึกษาได้เรียนรู้ทั้งด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมสมัยก่อนกันนะครับ คลองโพ วัดขนอนเหนือ แม่น้ำด้านหน้าที่ทุกท่านได้ชมกันอยู่ตอนนี้ หรือเรียกกันว่าคลองโพ ในประวัติศาสตร์ตำนานกล่าวไว้ว่า วัดแห่งนี้สร้างในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และตรงคลองโพแห่งนี้คือด่านเก็บภาษีอากร ทางนี้จะเป็นทางเข้าสู่พระนคร และส่วนใหญ่จะนิยมสัญจรทางน้ำเป็นหลัก ภายในอุโบสถ ก็จะพบกับความสวยงามของงานจิตรกรรมโบราณ เขียนขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 สวยงามมากเลยนะครับ จิตรกรรมหลังพระประธาน จะเป็นภาพเจดีย์จุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และปราสาทต่างๆบนสวรรค์ ช่องว่างระหว่างประตู พระมาลัยโปรดสัตว์นรก ผนังด้านหน้าของพระประธานก็จะมีภาพพระพุทธเจ้าชนะมาร ส่วนด้านข้างผนังทั้งสองตอนบน จะเขียนภาพวิทยาธรและเทพชุมนุม นั่งประนมมือไปทางพระประธาน ถัดลงมาจะเป็นภาพพุทธประวัติ วิหารหลวงพ่อพรหมจะอยู่หน้าอุโบสถ ส่วนตรงนี้คือวิหารหลวงพ่อพรหมด้านในก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมเป็นวิหารอยู่ข้างอุโบสถนะครับ ส่วนด้านหลังอุโบสถก็จะเป็นงานประติมากรรม พระพุทธเจ้าพร้อมสาวก ประติมากรรมส่วนนี้สร้างในสมัยหลวงพ่อพรหมยังไม่ละสังขาร สมัยคุณลุงอยู่กับหลวงพ่อพรหมอะครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนคือหลวงพ่อพรหมเนี่ยผมไม่รู้จักแต่เดิมนะผมไม่เคยรู้จักท่านเลย
อ่า ครับ
ตอนนั้นผมย้ายไปอยู่พระโขนงประมาณปี 1415 ผมก็เลยไปรู้จักคนพระโขนงเป็นคนทำมาหากินนะแต่มันนิสัยมันนักเลงใช่ไหมไอเราก็เป็นคนใจร้อนผมก็เป็นคนไม่ยอมคนนะเสร็จปั๊บเขาก็เหมือนกับว่าเหมือนมาข่มเห็นเรามาใหม่ก็มาข่มเราก็ไม่ใส่ใจเราไม่สนใจก็ไปรู้จักพี่ใหญ่ของเขาเขาคุยกับผมคุยไปคุยมาก็ถูกคอผมปัญหาก็เลยพวกเด็กๆเขาว่าลูกน้องก็ทั้งหมดก็ไม่มากล้ามายุ่งกับผมเลย
ครับ
เสร็จปั๊บอยู่ดีๆแกก็มาชวนผมไปทอดกฐินไอ้เจ้าพระป่าตอนนั้นปีนะ คือเขาทอดของเขาทุกปีอ่ะแต่ผมไม่รู้จักมาก่อนหรอกเขาก็ชวนผมไปทอดกฐินหรือพระป่าเนี่ยจำไม่ได้กฐินที่พระป่าผมก็เลยไปเสร็จปั๊บก็ไปรู้จักท่านครั้งแรกก็ดูพระองค์นี้น่านับถือท่านก็ทักทายลูกศิษย์ลูกหาและท่านจะเป็นพระโบราณคุยมึงกูหมดนะหลวงพ่อไม่พูดเพราะหรอกจะพูดเงี้ยผมก็ชอบหลวงพ่อดีพูดจาแบบเด็ดขาดดีอ่ะ
อืม
แต่วันนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรมากเพราะว่าเราไม่รู้จักท่านเราตามเข้าไปพอหลังจากนั้นกลับมาปั๊บผมเดินทางไปด้วยตัวผมเองเลยปรากฏว่าไปหน้าไหนไม่ไปไปหน้าน้ำหน้าเนี้ยหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือสมัยก่อนเนี่ยถ้าหน้าน้ำนี่คุณไม่มีสิทธิ์ไปเลยนะคุณต้องนั่งเรือไปอ่ะถนนนี่ท่วมหมดเลยนะหลวงพ่ออยู่เห็นวัดอยู่เดียวมีอย่างเดียวต้องว่ายน้ำข้ามไปเราก็ไม่รู้ก็เลยไปถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าเขามีเรือรับจ้างคุณไปนั่งเรือรับจ้างไปถึงวัดท่าน
คือสมัยก่อนหลักๆเขาเดินทางกันทางน้ำอยู่แล้ว
ทางน้ำเป็นหลักถ้าเป็นหน้าแล้ง
อ่า
เขามีถนน
อืม
เดินไปได้
แต่สมัยนั้นถนนก็ยังไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ
ยังไม่ค่อยดียังไม่ค่อยดีเสร็จปั๊บผมก็เลยนั่งเรือไปก็ไปขึ้นกระไดวัดเป็นศาลาแล้วมันต้องเดินเข้าไปผมก็เข้าไปเห็นท่านนั่งอยู่ผมก็เข้าไปกราบท่านแบบไม่ค่อยใส่ใจผมนะคือท่านเฉยๆอ่ะท่านไม่ค่อยผมถามคำท่านพูดคำเหมือนท่านไม่ใส่ใจอ่ะแต่ป้าคนขับเรือมันก็มาบอกว่าพี่จะมาให้ผมกลับมารับกี่โมงผมบอกเดี๋ยวมาสักบ่ายๆแล้วกันหลวงพ่อพูดสวนเลยไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวกลับไปเลยไล่เลยโอ้โหเราคุณเข้าใจไหมคนเราศรัทธาตั้งใจมาหาแล้วเจอแบบนี้
เออ
มันเสียความรู้สึกอ่ะ
ครับ
ผมลุกเลยนะ กูไม่กลับ แล้วท่านก็ถามมาจากไหน
อืม
มึงมาจากไหนผมมาจากพระโขนงครับแล้วผมก็พูดว่าแต่ผมกลุ่มเดียวกับลูกศิษย์ท่านน่ะท่านบอกอ๋อมึงกลุ่มไอเซียมเหรอ
อืม
โอเคท่านก็คุยพูดคำตอบคำนะท่านไม่ค่อยแต่ท่านเหมือนคนไม่ชอบรับแขก
ครับอา
ผมก็คุยท่านวันนั้นก็คุยพอหอมปากหอมคอผมก็กลับผมก็ตั้งใจเลยว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ผมจะไม่เหยียบหลวงพ่อพรหมอีกเพราะท่านไม่ต้อนรับเราอะ
อา
ใช่ไหมแล้วผมก็มาเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนเขาหัวเราะเฮ้ยไม่มีอะไรแล้วแหละสไตล์หลวงพ่อแหละ
อืม
เขาคงจะดูมึงมั้งก็มึงเป็นใครอะเขาไม่รู้จักอะ
อา
เขาก็อาจจะแค่ว่าสอบประวัติมึงมั้ง
อืม
เฮ้ยอย่างนั้นเลยวะเล่นแบบนี้เลยวะไล่เป็นหมูเป็นหมาเนี่ยนะบ่ะ
อืม
แต่สไตล์หลวงพ่อมึงเข้าใจไหมอีกหน่อยมึงจะรู้ว่าหลวงพ่อเป็นยังไงความคิดที่เราไม่ไปก็ไม่ไปหลังจากนั้นอีกไม่นานผมไปอีกไปกับเพื่อนสองคนไปที่ก็เหมือนเดิมเงี้ยท่านก็พูดจาแบบไม่ค่อยรับแขกอะ
อืม อืม
แล้วก็หลวงพ่อครับผม ศรัทธาหลวงพ่อนะผมถึงได้มากราบหลวงพ่อถ้าไม่ศรัทธาผมไม่มาหรอก
อืม
ก็เหลืองมึง
พูดอย่างงี้เลย
ก็เหลืองมึง
เออ ครับ
คือท่านไม่สนใจคุณเลยนะตอนนั้นเราก็เริ่มอ่อนเราก็โอเคช่างก็
Okay.
มันเป็นสไตล์ท่านนะเราก็ผมก็ไปบ่อยมากเพราะตอนนั้นผมว่างอ่ะผมเป็นเด็กนักเรียนอ่ะผมไม่มีอะไรทำแล้วสมัยก่อนไปหลวงพ่อพรหมนี่ออกจากบ้านตี
อืม อาครับ ครับ
5ถึงหลวงพ่อก็ 6:30เองนั่งรถไป สามแยกไฟฉายแล้วไปขึ้นรถสายเจ้าพรหมแล้วไปลงตรงคลองโพ
ขอถามนิดหนึ่งตรงคลองโพธิ์อะเมื่อก่อนเป็นที่เก็บภาษีอากรใช่ไหมสมัยก่อน
ก็ขนอนนะขนอนคือภาษีอ่ะ
เออ อ๋อ
ไอ้คำว่าขนอนเนี่ยก็คือมันเป็นด่านเก็บภาษีอ่ะตอนนี้ตรงหลวงพ่อเนี่ยจะมีสองขนอนขนอนใต้กับขนอนเหนือถ้าคุณเดินจากถนนเข้าไปเนี่ยคุณต้องเจอขนอนใต้ก่อนขนอนใต้คือหลวงปู่สายหลวงปู่สายที่เก่งมากนะถ้าที่รู้ท่านเก่งแหวนแต่หลวงพ่อเราเก่งเหรียญเราไปโหผมเข้าไปหาหลวงพ่อแต่ปีนั้นมันปี1617แล้วนี่อาศัยว่าไปเรื่อยๆแล้วไปเริ่มสนิทกับศิษย์ทั้งหลายเนี่ยที่รู้ว่าหลวงพ่อมีศิษย์ที่ไหนที่ไหนก็เพราะว่าเวลามีงานนะวันเกิดท่าน
อืม
กฐินพระป่าเนี่ยแต่วันเกิดแต่จะดีที่สุดเพราะคนจะไปเยอะ
ครับ
หลวงพ่อพรหมมีศิษย์ทั่วประเทศแต่ท่านไม่ดังท่านดังพื้น
อืม
ถ้าถามอยุธยาหลวงพ่อพรหมนี่ไม่ใช่เล่นๆนะท่านก็อยู่ท่านสมถะท่านน่ะ
ครับ
ก็เลยคือรู้กันเฉพาะในวงการลูกศิษย์และสมัยนู้นอาจจะเป็นไปได้ว่าสังคมพระเครื่องอ่ะมันยังไม่บูมเหมือนดี
อืม
สมัยก่อนมันก็มีแต่หนังสื
ครับใช่
อลานโพหนังสือปกโพอะไรพวกนี้คือหลวงพ่อพรหมนี่ไม่เคยขายวัตถุมงคลฟรีอย่างเดียวหลวงพ่อพรหมนะแจกพระตั้งแต่ผมรู้จักท่านจนท่านมรณภาพท่านไม่เคยเก็บเงินไม่แต่บาทเดียวเลย
อืม อา เพื่อการพาณิชย์ ครับ ครับ
เชื่อไหมหลวงพ่อเนี่ยผมนับถือท่านตั้งแต่วันนั้นเลยพอถามปุ๊บท่านตอบเฮ้ยกลัวศิษย์สิวะไม่ได้คิดเลยนะ
ครับ
พูดออกมาเลย แบบนักเลงอ่ะ
อา อืม
กลัวศิษย์ที่วะแล้วก็ท่านก็เลยปิดไม่ให้ศูนย์พระเครื่องเข้าเลยท่านก็เลิกเลยนะท่านเป็นพระที่เด็ดขาดมากเลยหลวงพ่อผมถึงเคารพท่านมากว่าท่านคำไหนคำนั้น
ครับ อืม
แต่รู้สึกว่าหลวงพ่อพรหมเนี่ยสมัยหนุ่มๆอ่ะนิสัยท่านนักเลงอ่ะใจร้อนเขาบอกใจร้อนถึงขนาดว่าเวลาท่านกินข้าวอยู่เนี่ยนะพอได้ข่าวว่าตรงนั้นมีการตีกันหรือทะเลาะมีใครทะเลาะกันแล้วแต่นะ
อืม อืม
ท่านทิ้งชามข้าวไปเลย
โอ้โฮ
ท่านร้อนขนาดนั้นนะน้องชายท่านเล่าให้ฟังนะนงเสร็จปั๊บพ่อแม่ก็ห่วงพ่อแม่ก็เลยเอาท่านไปบวชเชื่อไหมหลวงพ่อพรหมบวชนี่นะชาวบ้านนี่ไม่เชื่อเลยทุกคนบอกว่าหลวงพ่อพรหมนี่ไม่เกิน3 วันสึกร้อนอยู่ไม่ได้หรอกนิสัยแบบนี้
ครับ
แปลกมากเลยท่านบวชตั้งแต่วันนั้นจนท่านละขันเลย
อืม
หลวงพ่อพรหมเนี่ยผมมารู้เพราะท่านเล่าให้ฟังว่าตอนบวชนี่ไม่ใช่หลวงพ่อขันหรอกหลวงพ่อขันเป็นพระไทยใหญ่หลวงพ่อพรหมก็เล่าให้ฟังว่าสมัยที่ไปอยู่กับหลวงพ่อขันโอ้หลวงพ่อขันนี่สุดยอดเลยหลวงพ่อพรหมมีหน้าที่ก็คือหลวงพ่อขันเนี่ยจะไปเก็บยาสมุนไพรหลวงพ่อพรหมมีหน้าที่คอยเก็บหลวงพ่อขันเดินแบบเอาไม้เท้าชี้ปุ๊บหลวงพ่อพรหมก็จะถอนใส่ย่ามแต่สิ่งที่แปลกมากที่สุดคือพอถอนปุ๊บเงยมาหลวงพ่อขันอยู่นู่นหลวงพ่อพรหมเอ้ยเป็นไปได้ไงวะ เดินเร็วอะไรขนาดนั้นไปอยู่นู่นแหละท่านก็วิ่งตามท่านก็ชี้อีกปุ๊บหลวงพ่อพรหมก็ลงไปก้มหยิบขึ้นมาปั๊บตอนนี้หนสามนี่จะบอกว่ากูไม่รู้นะพอหลวงพ่อชี้ปั๊บกูก้มหยิบปั๊บแต่มือกูหยิบอะแต่ตากูมองขา
เออ
กูจ้องขาเลย
เออ
พอหลวงพ่อยกขาแล้วกูเหยียบตามเลยปรากฏว่าพอเงยหน้ามานะหลวงพ่ออยู่นั่นแหละแล้วหลวงพ่อขันก็เลยหันมาบอกว่าไอ้ไทยเล็กนี่ลายนะมึงเนี่ยแล้วท่านก็เล่าถึงปาฏิหาริย์หลวงพ่อขันท่านบอกวันนั้นท่านสรงน้ำอยู่อยู่ดีๆหลวงพ่อขันเนี่ยเดินมาแล้วแฉลงโยนลงคลองหน้าวัดจมไปท่านก็แบบเอ๊ะไม่โยนทำไมวะเสร็จปั๊บท่านก็เรียกหลวงพ่อพรหมเนี่ย
อืม
ไปงมบอกกูงมจนกูจะหายใจหายคอไม่ออก
เออ
ไม่เจอ
เออ
ดำจนกูงมไงก็ไม่เจองมไงก็ไม่เจอ ขึ้นมาบอกหลวงพ่อไม่ไหวไม่เจอดำไม่ไหวแล้วท่านก็บอกไม่ได้เรื่องมึงขึ้นมาขึ้นมาเขาว่าหลวงพ่อขันเนี่ยไปยืนเนี่ยแล้วเอามือบริกรรมแฉลงมันลอยขึ้นมาหลวงพ่อผมบอกกูตะลึงเลยผมก็เลยบอกหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อได้เรียนวิชานี้ป่ะกูไม่ได้เขาไม่ยอมสอนกูหลวงพ่อผมนี่ท่านเป็นพระแบบกึ่งนักเลงคือพูดจาแบบตรงๆอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมก็ตามท่านผมก็ไปหาท่านประจำมีงานมีอะไรผมก็ไปอยู่กับท่านจำไม่ได้ว่ามันกี่ร้อยกี่พันครั้งอ่ะแต่ท่านก็ไม่ได้ความพิเศษกับผมอะไรนะ
ครับ
ท่านก็ไม่ได้บอกว่าไอ้คนนี้พิเศษเลยเราก็ไม่ได้คิดอะไร แทงน้ำที่วัดขนอนเหนือนะอันนั้นของผม
โอ้
อันนั้นผมสร้าง
ผมเห็นผมเห็น
อันเนี้ยผมจะเล่าให้คุณฟังปาฏิหาริย์ที่ผมนึกไม่ถึงเลยคือตอนนั้นไปบอกหลวงพ่อครับน้ำเนี่ยเอาที่ไหนมาใช้ก็บอก
อืม
เอาน้ำคลองนี่แหละวะแล้วน้ำกินนะก็อาศัยน้ำฝนนะผมก็น่าคิดผมขอสร้างแทงน้ำนะเป็นน้ำบาดาลก็ยังดีท่านบอกว่าก็เอาดิท่านก็ไปหาผมก็เลยมาหาพระพวก4 คนช่วยหากฐินเสร็จปั๊บผมไม่รู้ข้อเท็จจริงไงผมไปสืบไอ้แท้งแชมเปญเนี่ยคุณรู้ว่าไปเท่าเป็นแสนอะ
โอ้ โฮ สมัยนั้นถือว่าแพงมากครับคุณลุง
2-3 แสนนะ ไอ้ถังไปแล้วไม่มีอะไรอ่ะที่มันขึ้นไปแล้วบานเป็นแชมเปญอ่ะ
อาครับๆครับ
หลายแสนนั่นน่ะ 2-3 แสนเอาหงายหลังเลยดิ submerse มอเตอร์ไดโวที่ดูดน้ำอ่ะเฉพาะใบนั้นเป็นแสนเลยเอาชิบเป๋งแล้วสิกูไปรับปากชุยๆผมก็เลยไปกราบท่านอีกทีหลวงพ่อครับ
อืม
ผมไม่รู้ข้อที่จริง
อืม
เพิ่งไปสืบมาว่าโอ้โหเนี่ยแพงกันมากเลยคงครั้งเดียวไม่จบครับหลวงพ่อทอดกฐินครั้งเดียวยังไงก็ไม่จบเลยมาบอกหลวงพ่อก่อนนะครับคำไหนคำนั้นจะทำให้จนเสร็จแต่อาจจะทอด2 ครั้ง3 ครั้ง
อา
ครั้งเดียวคงไม่จบครับแต่บอกจบ
อา
จบยังไงวะกูคำนวณด้วยสมองกูเต็ม400,000 กว่าแล้วโอ้โห
เออ
กฐินสมัยก่อนนี่ 80,000 50,000 นี่ก็หรูแล้วนะ
ถือว่าเยอะแล้วถือว่าเยอะมากครับคุณลุงสมัยนั้น
ถือว่าเยอะแล้วนะไม่เหมือนเดี๋ยวนี้หลักล้านหลักแสนแต่ก่อนนี้ไม่ต้องพูดเรารู้อยู่แล้วว่าประเภทแข็งๆอ่ะเต็มที่ก็เป็นแสน
ครับ อา อืม
เรารู้แล้วมันไม่ได้
ครับ
แต่ฉันบอกว่าจบ
อืม
อ่ะเอาวะรับปากไปแล้วก็รับผมก็เลยมาทำกฐินเซฟทุกอย่างเลยแต่ไปที่มันแปลกคือเลยบังเอิญตรงข้ามบ้านผมเนี่ยมีเฒ่าแก่คนหนึ่ง
อืม
เขาสนิทกับพ่อผมเป็นเฒ่าแก่รับเหมาก่อสร้างหมู่บ้านเรียกว่ารวยแต่ป้าผมก็ไปเชิญเขาเป็นประธานเป็นรองประธานกรรมการก็ได้ท่านก็เลยถามผมว่าเอาไปทำอะไรบอกจะไปสร้างแท้งน้ำถวายวัด
อืม
เขาบอกอ๋อแท้งน้ำถวายวัดเหรอหมายถึงว่าไอ้ถังแชมเปญนะ
อืม อืม
บอกครับ
อืม
แต่ไม่ไหวครับแพงมากเลยผมไปรับปากมาแล้วไม่รู้ข้อมูลแกบอกอย่างนี้กูมีอยู่ใบหมู่บ้านอยู่ตรงเนี้ยเลยคลองเตยไปหน่อยกูไม่ได้ใช้มาเป็น10 ปีแล้วเพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นประปาหมดแล้วกูไม่รับรองว่ามันยังใช้ได้อยู่ป่ะโดยเฉพาะมอเตอร์เพราะไม่ได้ใช้มานานแล้ว
ครับ
วัวขายหรือ 2,000 ทั้งหมดทำบุญต่างหากว่าเป็นประธาน1,000แล้ววัวขายแท้งน้ำเนี่ย 2,000 พร้อม
เออ
submerse เลยตกใจเลยเฮ้ย
อืม
4-5 แสนแม่งเหลือ 2,000 แต่นี่ต้องไปจัดการเองนะผมก็ไปเลยไปดูเอาช่างไปเลยไอ้น็อตเนี่ยมันตายหมดแล้วมันนานๆเข้ามันจับเป็นก้อน
อืม ครับ
มันถอดไม่ได้ต้องใช้ไฟลนแล้วตัดเสร็จปั๊บก็เอายกลงมาตอนนี้แท้งแชมเปญเนี่ยมันเป็น2ท่อนแต่นี้เขาบอกว่าถ้าคุณแกะออกมาเนี่ยไอ้ยางซีเนี่ย
อืม
มันจะเสีย
อืม
อย่าแกะเลยอ้าวชิบหายแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ยพอลงมามันยาวมากอะหลอกตาไปแล้วดูก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ลงมานี่โคตรยาวเลยผมก็เลยไปคุยกับรถเทรลเลอร์ประเดี๋ยวกูจะแท้งน้ำเนี่ยไปทำไงวะพอได้เฮียเดี๋ยวขึ้นผมจัดการเองเทรลเลอร์แต่เฮียเคลียร์ท้องที่นะผมเคลียร์หมดเลยไฟฟ้าโทรศัพท์ตำรวจทางหลวงเนี่ยกูจะไปวัดเนี่ยรถไฟฟ้าคอยตามไปถึงวัดขนอนเหนือไอตอนจะเข้าประตูวัดนี่เป็นเรื่องละ
ครับ อืม อืม
พอดีเลยจะไม่พอจะเข้าไม่ได้ด้วยเทรลเลอร์ก็มาโอ้โหเฮียลำบากเว้ยดูท่าทางมันจะเข้าไม่ได้นะเนี่ยมันพอดีเกินไปอ่ะแล้วมันต้องถอยเข้าไปอ่ะผมก็ยกมือไหว้หลวงพ่อ
อืม
ปลอดภัยนะมันก็ดูปั๊บแล้วมันก็ค่อยๆถอยค่อยๆถอยพอดีเลยรอดไปได้เว้ยโอ้โหโคตรโล่งใจเลย
อืม
เสร็จปั๊บผมก็ไปทำแทงน้ำนะการไฟฟ้านี่มีนะตอกเสาเข็มทำแบบเขาบอกแทงน้ำมันเนี่ยนะถ้าแบบข้างล่างคุณไม่ดีนี่โคตรเลยนะความที่มันบรรจุน้ำเสร็จนี่นะเวลาลมพายุหรือลมพัดเนี่ย
ครับ ครับ
มันเอ็นนี่มันหักเลยนะแรงกดดันมันสูงมาก
อืม
ผมก็เรียกจากการไฟฟ้าโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่เลยอย่างต่ำต้อง 4-5 หมื่นอ่ะ 4-5 หมื่นก็ต้อง 4-5 หมื่นเอาเลยมันก็ต้องตอกมันมีแบบมันเลยนะคือรับประกันว่าไม่มีล้มแล้วผม
อืม
Okay.
ก็ไปซื้อไอ้น็อตใหม่ซื้อหัวน็อตเป็นสแตนเลสหมดเลยก่อนหน้านั้นก็เอา submerse อะมอเตอร์เนี่ย submerse ที่เสียป่ะถ้าไม่เสียตายห่าเลยต้องซื้อ submerse เป็นแสนเลยคุณเชื่อไหมดูปื๊ดเดี๋ยวน้ำหมดเลย
อืม
ไอ้ร้านว่าคุณโชคดีอ่ะใช้ได้ยังใช้ได้อยู่โอ้โหรอดไปเลยเว้ยผมไปกราบหลวงพ่อท่านก็หัวเราะ
อืม
ท่านก็ไม่พูดแล้วท่านหัวเราะฮือผมติดตั้งเสร็จทดลองเรียบร้อยเสร็จไป หลวงพ่อพรหมเวลาสักนี่ก็มีขั้นตอนเขาไม่ใช่ว่าสักซีซัวนะอันแรกเลยอันดับแรกคือ9ยอดอันดับ2คือบุตรกับลบขวาซ้ายไหลอันดับ3สิงห์เว้นตรงกลางไว้เป็นนารายณ์หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือสักนารายณ์ออกศึก
อืม ครับ อืม
ใช้เวลา45นาทีเท่านั้นเองคุณว่าท่านเก่งไหมโอ้คุณเห็นรายละเอียดไหมเป็นรูปนารายณ์แผงสอนเป็นอะไรโอ้โห
อืม อืม ยากนะ
แล้ว ยันนี่เต็มไปหมดเลยอะ
อืม
หลวงพ่อใช้เวลา45นาทีของท่านเลย
คือสมัยนั้นเรื่องสักยันต์ท่านก็ดังมาอยู่แล้วใช่ไหมคุณลุง
ถ้ามีชื่อนั่นนะแต่ว่ามันจะรู้อยู่เฉพาะในหมู่จังหวัดเขา
ท่านมีชื่อเรื่องสักยันต์ ครับ
นารายณ์เรียบร้อยเสร็จเขามีตัวล้อมไอ้ตัวล้อมนี่นะเขาเรียกสังวานล้อมลายเนี่ย
ครับ
3รอบนี่ขี้แตก เจ๋งแค่ไหนก็แล้วแต่ขี้เยี่ยวแตกเลยเพื่อนผมอ่ะไอ้แสบๆอ่ะไข้แดกไม่สบายไปเลยมันเจ็บมาก
ครับ
โดยเฉพาะไอ้ตรงซี่โครงชายโครงเนี่ยมันเจ็บมากผมไม่กล้าลองในตัวผมยังไม่กล้าเลยนะ
ซี่โครงอืม ครับ
แล้วก็ถัดมาก็สักลิ้นหลวงพ่อพรหมนะ
ครับ
แต่น้อยมากคนที่ได้ลิ้นนี่น้อยมากนะไอ้ตัวหลักที่เห็นนะคืออย่างนั้น หลวงพ่อท่านก็ไม่ได้เล่าให้ฟังว่าวิชาเนี่ยสักมาเนี่ยแต่ผมเข้าใจว่าวิชาที่หลวงพ่อขันเพราะว่าหลวงพ่อพรหมจานน่ะยานเทาะล่อของท่านเนี่ยหลวงพ่อพรหมจะจานอยู่ยันเดียวเลยนะเวลาคุณไปให้ท่านจานนี่นะ
ครับ
คือยันเทาะล่อยันเทาะล่อก็คือเหมือนกับวงกลมๆกลมๆอะไรท่านเนี่ยยันเทาะล่อเนี่ยจะเก่งทางด้านคงกระพันชาตรีจะหนักไปทางนั้นคือมันเป็นสายที่สู้รบอะพวกคงกระพันอะ
ครับ
ตอนนี้พูดถึงปาฏิหาริย์หลวงพ่อพรหมเนี่ยผมเจอมาหลายครั้งเฉพาะตัวผมนะไอ้ที่เขาเล่านี่อีกเรื่องนะผมไม่พูดถึงเอาเป็นว่าผมเจอ
ที่คุณลุงเจอครับ
ผมจะเล่าถึงปาฏิหาริย์เอานารายณ์หนึ่งนี่เลย
ครับ
ผมใส่นารายณ์หนึ่งตอนนั้นผมทำงานอยู่ฝั่งธนผมมีแฟนคนหนึ่งบ้านเขาอยู่ซอยคอกม้าบ้านเขาอยู่เป็นซอยเข้าไปข้างในเสร็จไปขวามือมันจะมีร้านขายของอย่างขายของชำคนเดิมวันเนี่ยไม่ใช่100
ครับ อืม
คนนะเป็นพัน
อืม ครับอืม
ตอนนี้ไอ้บาร์ไอ้ร้านที่ขายของเนี่ยมันมีหมาอยู่2ตัวปล่อยนะไม่ผูกหมาก็ไม่เคยมีปัญหาผมเดินไปเนี่ยแฟนผมเดินจับมือผมก็ถามว่าผมเป็นอะไรตอนผมไม่ได้เป็นอะไรไม่เป็นไรตัวสั่นทั้งตัวเลย
อืม
เฮ้ยเป็นไปได้ไงเดินดีๆมันจะไปสั่นได้ไงวะเฮ้ยเราก็ไม่รู้เราก็เดินไป
อืม
คุณเชื่อไหมคนเดินเต็มเลยแม่งไม่มีปัญหาผมเดินไปนะไอ้หมา2ตัวแม่งเข้ามาใส่ผมเลย
อืม ครับ
ฟ้าไม้จะฟาดมันไม่หลบเลยมันจะใส่ผมอย่างเดียว
เออ
ไอ้ส่งแฟนไม่ยากแล้วไอ้ตอนจะกลับนี่กูกลับคนเดียวนี่แล้วกูจะทำไงวะเนี่ยเอาวะเป็นไงเป็นกันเจ้าของมันก็จับล็อกมันก็บอกแปลกนะหมามันเลี้ยงมาเนี่ยมันไม่เคยทำร้ายใครเลยเพราะว่ามันเขาถึงได้ปล่อยได้อะแล้วทำไมไปมันจะชอบจะเล่นงานคุณวะ
อืม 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 อืม
ว่าผมก็ไม่รู้นะอาจจะไม่ถูกชะตาหรือชาติปางก่อนมีเวรกรรมกันมั้ง
อืม อา
กลับมาบ้านก็ใส่อาบน้ำถอดเหรียญเอ๊ะ
ครับ อา
เหรียญนี้วะผมก็เลยไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อบอกเฮ้ย มึงอย่ามาโทษเหรียญกูมึง
<chuckles>
เรื่องของมึงเองท่านจะพูดอย่างเงี้ย
เออ
ผมไม่รู้นะผมเล่าหลวงพ่อฟังเป็นอย่างเงี้ยท่านก็บอกเอางี้เพื่อง่ายๆมึงถอดขึ้นใส่ทรงเมืองผมก็เลยใส่ทรงเมืองแทน
ครับ
เหรียญอะไรผมก็เก็บขึ้นพอดีผมตอนนั้นปีนั้นผมมีปัญหาเรื่องผู้หญิง
ครับ
คือผมไม่ดีเองอ่ะผมไปติดพันผู้หญิง2คนคนหนึ่งเป็นแฟนเก่าผมแค่ว่าตั้งใจจะแต่งงานกันเลย
อาครับ
อีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานตอนนั้นก็ไม่ได้เป็นแฟนกันหรอกเพียงแต่ว่าทำงานอยู่ร่วมกัน
ครับ
ตอนนี้มีคนไปคาบบอกว่าผมเนี่ยกับผู้หญิงคนใหม่เนี่ยมีเป็นกิ๊กสมัยนี้เรียกว่าเป็นกิ๊กกัน
ครับ
เรื่องนี้ไปเข้าหูแฟนผมไอ้นั่นก็ไปฟังอีล่าค่ายอีลมไม่ได้ถาม
อืม
ว่าเรื่องเป็นยังไงมายังไงไม่รู้
ก็ด่าใส่อย่างเดียว
โอ้โหแบบปี๊ดอะ
ครับ
เอาไม่อยู่เลย
อืม
ที่ปัญหามันใหญ่มากก็คือมันไปกระทบเอากับผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
ไอ้ตัวเราไม่เท่าไหร่หรอก
ครับ
แต่พ่อแม่พี่น้องเขาอะเชื่อไหมทุกคนแม่งลุมกระหน่ำผมเต็มที่ไม่มาถามผมไม่มาสอบเลย
อืม ครับ
พี่ชายของแฟนผมนะเขายังมาบอกเลยว่า
อืม
เขาเชื่อว่าไม่ใช่กูบอกแล้วมึงจะให้กูทำไงกูจะอธิบายมันก็ไม่กูอธิบายมันก็แม่งถล่มกันซะเละเทะ
อืม
วุ่นวายกันโหมั่วซั่วเลยตอนนั้นกำลังเครียดเสร็จปั๊บก็ผมมีเพื่อนเป็นลูกศิษย์ด้วยกันที่ทำแท้งน้ำด้วยกันเนี่ยขายวัสดุก่อสร้างมันก็อยู่ดีๆมันก็โทรมาหาผมวันนั้นตอนนั้น
ครับ
2 ทุ่มได้แล้วมันเรียกผมอ้วน
อืม
วันนี้กูไปกราบหลวงพ่อเว้ย
เออ
พ่อไม่ค่อยสบายผมน่ะเป็นไรเปล่าวะบอกไม่เป็นไรมากเราจะไม่สบายขอให้ไปกราบมาป่ะ
อืม
หลวงพ่อเขาบอกว่าให้มึงขึ้นไปหาท่านด่วนมีเรื่องอะไรเขาถามกูมีเรื่องอะไรวะแล้วหลวงพ่อรู้ได้กูมีเรื่องเพราะว่าแต่ก่อนในโทรศัพท์ก็ไม่มีอะไรก็ติดต่อก็ไม่ได้
ครับ อาใช่ครับอืม
ผมก็ไม่สบายใจเอ๊ะหลวงพ่อมีอะไรวะรุ่งเช้าผมก็ลางานแล้วผมขึ้นไปเลยสิ่งแรกคุณเชื่อไหมผมเข้าไปกราบท่านนี่แหละท่านถามผมคำแรกนี่ผมบอกตรงไม่อายเลยน้ำตาผมไหลเลย
อืม
คือมันกดดันท่านถามว่า ตกลงมึงเอาคนไหน
โอ้โฮ รู้ท่านรู้ด้วย
ท่านพูดอย่างเงี้ย
เออ
ตกลงมึงเอาคนไหนกูเป็นพระยุ่งด้วยไม่ได้แต่มันเป็นเนื้อคู่มึงทั้งสองคนผมก็กราบท่านบอกหลวงพ่อผมเข้าตาจนหมดปัญญาไม่รู้จะแก้ยังไงเนี่ยทุกวันนี้เครียดจะตายงานการไม่ต้องทำอ่ะเครียดแต่เรื่องพวกนี้ท่านว่ากูก็เป็นพระนะจะช่วยอะไรมึงมากก็ไม่ได้
อืม อืม
แล้วอยู่ดีท่านก็เรียกผมตักน้ำนะ
อา
โอ่งต้องเยอะแยะมีน้ำถ้าไม่เอานะให้ผมหิ้วถังไปตักน้ำคลองนะ
ครับ อืม
เอ๊ะเราก็งงที่โอ่งก็เยอะแยะเห็นรดน้ำมนต์คนอื่นก็ตักในโอ่ง
ครับ
แต่ผมเนี่ยไปตักในคลอง
ครับ
ตักขึ้นมาก็ไปดูนอกกระชานกุฏิมันจะมีนอกกระชานอยู่หน่อย
อืม ครับ
ให้ผมนั่งผมก็นั่งคุกเข่ายกมือท่านก็เสกเสกสักพักท่านก็ตักน้ำรด
อืม
วิธีรดของท่านนะคือถ้าไม่ธรรมดาคนรดน้ำมนต์ก็คือตักน้ำแล้วก็เท
อืม
ไอ้ดีมาท่านเทใส่มือ
อืม
ให้มันย้อยลงมือแล้วลงข้อศอกแล้วท่านใช้ข้อศอกเนี่ยแล้วท่านก็พูด
อืม
เว้ยเฉามานานแล้วเว้ย ต่อไปเจริญแล้วเว้ย
อืม
รุ่งเรืองแล้วเว้ยอะไรเงี้ย
อา
โอ้ผมเปียกปวดทั้งตัวเลย
ครับ
คือหมดถังเลย
อืม
คุณเชื่อไหมผมกลับมาตั้งแต่วันนั้นเลยนะไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้กับผมเลยเงียบไปจนถึงทุกวันเนี้ยก็ถือว่าต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไป
กิบ ครับ
ก็เลิกกันไป
อืม
ปาฏิหาริย์เลยชัดเจนมากลูกน้องผมเหมือนกันอยู่ที่ร้านแล้วเราจะมีห้องน้ำอยู่ชั้น2ก็ผลัดกันขึ้นผลัดกันลงเนี่ยแหละเสร็จปั๊บมันมีไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยมันก็ไปขึ้นแล้วมันก็ลงมาเสร็จมันนึกได้ว่ามันลืมกระเป๋าตังค์ไว้มันก็ขึ้นไปเอาปรากฏว่าเหลือแต่กระเป๋าแล้วเงินในนั้นมันมี600
อืม ครับ
บาทหายมันก็สติแตกร้องไห้ลงมาฟ้องแล้วก็ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อน
อืม
นะแล้วเราถามว่าแล้วเอ็งรู้ไหมว่าคนที่เข้าหลังจากมึงเนี่ยเป็นใครพอไปถามเขาเขาจะด่าเอาใครเอ็งช่วยบอกกูรู้กันสองคนมันก็บอกชื่อ บอกชื่อผมก็ไม่สนใจผมก็เลยพาไปกราบหลวงพ่อไปเล่าให้หลวงพ่อฟังผมก็ไม่คิดนะว่าผมจะได้เห็นนะคืออยู่ดีๆแล้วหลวงพ่อท่านก็ไปตักน้ำมาขันแล้วท่านก็จะไปจุดธูปท่านก็ไปไหว้ครูอยู่พักหนึ่งออกมาเสร็จแล้วก็เรียกผู้หญิงคนเนี้ยเข้าไปดิ
อืม
ดูเป็นขันเป็นน้ำดูเห็นหรือยังเห็นแล้วใช่ป่ะใช่ใช่แน่นะแน่รู้แล้วใช่ไหมใครใช่
คือเป็นภาพขึ้นมาเลยใช่ไหมคุณลุง
นี่ผมไม่ได้เห็นนะแต่เขาไม่ได้ให้ผมเข้าไปแต่ลูกน้องมาบอกว่าเหมือนดูทีวีเลย
ในน้ำ อืม ครับ เหมือนดูทีวีในขันน้ำอืม
เป็นภาพเลยเขาจำได้เลยว่าเนี่ยเสร็จปั๊บท่านบอกพอยังพอท่านคว่ำเลยผมจะไปดูท่านไม่ทันละเสร็จปั๊บท่านก็บอกว่าไม่เกิน3
ครับ
วันมันมาคืนมึงเองโดนมันจะคืนเหรอวะ เอาวะหลวงพ่อบอกก็เชื่อซะหน่อยก็กลับมา3 วันจริงๆเลยมันอยู่ดีๆก็เดินมาหาผมไอ้คนที่ขโมยมันก็บอกพี่เลี้ยงข้าวหนูหน่อย
อืม อืม
พอไปได้ไปกินแบบเดี๋ยวชวนกันไปกินด้วยกัน
อืม
บอกไม่เอากิน2 คนทำไมต้องกิน2
อืม
คนวะ ไปนั่งกินสั่งข้าวเรียบร้อยเสร็จมานั่งร้องไห้มันบอกมันน่ะอกจะแตกตายแล้วเครียดมาหลายวันแล้วว่าจะมา
อืม
พอมันไปคืนเงินเอาเงินไอ้กอบไปเองแล้วเริ่มแบบของเขาทำไมพอหนูตอนนั้นผมหนูไม่ได้คิดอะไรหรอกเห็นก็เลยอยากได้เอาไปแต่หนูไม่ได้ใช้นะหนูจะคืนเขา
อืม
แต่ไม่รู้จะคืนยังไงเพราะคืนไปก็ถือถ้ากับเราเปิดตัวเราอะ
อายอะไรอย่างเงี้ย อืม
ใช่ไหมก็เลยว่าเอางี้ละกันเอ็งเชื่อใจกูหรือเปล่าล่ะถ้าเอ็งเชื่อใจกูเนี่ยเดี๋ยวกูไปคืนเองแล้วรู้กัน3คนพอจบ
อืม ครับ
คนอื่นจะไม่รู้เรื่องนี้ผมเนี่ยผมอยู่กับหลวงพ่อมานะผมก็ไม่ได้คิดเลยนะแต่ว่าผมได้เห็นน่ะได้เห็นเฮ้ยมันไม่น่าเป็นไปได้
อืม
มีหลายเรื่องเอาอย่างวันที่ท่านมรณภาพตอนเย็นเนี่ยชื่อเสี่ยอ้วนที่ศรัทธาหลวงพ่อมากเขาขอหลวงพ่อสร้างกุฏิใหม่เลยนะคุณเห็นไหมถ้าคุณไปเนี่ยจะหลวงพ่อถมไปหน่อยตรงลานนะมันจะมีกุฏิไม้เป็นไม้สักอะสวยๆแหละตั้งเลย
ครับ อา ครับผมเห็น ทำไมอยู่ดีๆสร้างให้คุณลุง
ศรัทธาไง
ศรัทธา
สร้างกุฏิใหม่ให้เลยเขาขอสร้างแล้วหลวงพ่อก็ให้สร้างเสร็จปั๊บวันนั้นก็ทำพิธีเปิดเขาก็นิมนต์หลวงพ่อหลวงพ่อก็ไปนั่งฉลองทำพิธีเปิดเรียบร้อยเสร็จท่านก็กลับมากุฏิเก่าแล้วนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาท่านไม่เคยเหยียบอีกเลยหลวงพ่อไม่เคยไปอยู่กุฏิใหม่เลยแม้แต่วันเดียว
อืม ครับ
ไปเฉพาะวันเปิด
ครับ
แล้วท่านก็อยู่กุฏิเก่าท่านวันที่ท่านจะมรณภาพเพื่อนฝูงก็โทรมาบอกว่าหลวงพ่ออาพาธไม่สบายเสี่ยอ้วนเลยก็ขึ้นไปเลยกับเพื่อนหลายคนตอนนั้นขึ้นไปประมาณสัก
อืม อืม
5 โมงเย็นไปนิมนต์หลวงพ่อมาตรวจร่างกายแต่เขาบอกว่าหลวงพ่อสภาพเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเลยคุยยังคุยเหมือนนิสัยเก่าเหมือนเดิมเฮฮาแบบว่าเสียงดังฟังชัดไม่มีอาการของการเจ็บป่วยเลยแต่ว่านะผมจองไว้แล้วยังไงก็ไปตรวจดูแล้วกัน
อืม อืม อา
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรดิ
ครับ
ท่านบอกว่าวันนี้ท่านไปไม่ได้ 2 ทุ่มเนี่ยจะมีคนมาหานัดกันไว้ถ้าเขามาแล้วไม่เจอกูมันจะเสียกันเอาเป็นวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันแต่วันนี้กูไปไม่ได้เพราะกูมีนัดสัญญากันไปแล้วนัดกันไปแล้วเดี๋ยวเข้ามาหากูไม่เจอกู มันจะเสียคนกัน
อืม
อ่ะก็กลับไม่เป็นไรแต่พรุ่งนี้ขึ้นมารับก็กลับมาพอกลับมาปั๊บหลวงพี่โมกเนี่ยแหละท่านเป็นหลานท่านก็ดูแลหลวงพ่ออยู่หลวงพ่อก็บอกท่านโมกเดี๋ยวไปทำความสะอาดกุฏิใหม่นะหลวงพี่โมกก็งงเว้ยทำทำไมวะสร้างมาตั้งนานท่านก็ไม่ได้ไปอยู่แล้วก็ไม่
ครับ อา
ปิดอย่างเงี้ยแต่มันได้อยู่ดีไหมให้ทำแล้วนี่มันกี่โมงแล้วจะ 2 ทุ่มอยู่แล้วทุ่มกว่าๆแล้ว
อืม
เสียไม่ได้หลวงพ่อสั่งหลวงพี่โมกก็เลยให้เณรคนหนึ่งอะคอยดูหลวงปู่ไว้
อืม
เป็นเพื่อนหลวงปู่อ่ะเขาบอกทำไปได้แป๊บเดียวเณรวิ่งกระจุยเลยไปตะโกนหลวงน้าหลวงน้าเร็วหลวงปู่เป็นอะไรไม่รู้
อืม
หลวงพี่โมกบอกกูจำไม่ได้เลยนะว่ากระไดแม่มีกี่ขั้นตกใจกระโดดไปเลยวิ่งมาถึงหลวงพ่อนอนตาเหลือกละหลวงพี่โมกบอกผมก็เลยช้อนคอท่านพยุงตัวเขาเหมือนใจนั่งคุณเชื่อไหมถ้ามองหน้าผมเนี่ยนะผมต้องหลบเลยตานี่ยังกระสืออะไรวันนั้นน่ะ
อืม
แข็งมากเลยตาแข็งกร้าวเลยมองหน้าผมไม่พูดอะไรแล้วท่านก็หลับ ไปเลยผมก็เลยไปถามหลวงพี่พุทธเพราะเขาเป็นเลขาเขาจะหลวงพี่หลวงพ่อบอกว่าท่านนัดเขาไว้ตอน 2 ทุ่มเนี่ย
อืม
ใคร หลวงพี่บอกไม่มีหลวงพ่อไม่เคยนัดใครกลางคืนหรอก6 โมงก็ปิดแล้วอ้าวแล้วใครอะ
อืม
แล้วทำไมท่านมรณภาพ2 ทุ่มพอดีเลยมันเกิดอะไรขึ้นคุยกันในหมู่10อ่ะก็เขารู้กันแล้วไงว่าเขาจะมารับแต่ท่านไม่บอกท่านบอกว่าท่านนัดคนไว้2 ทุ่มเนี่ยเดี๋ยวเขามาหาไม่เจอก็จะเสียคนตอนนั้นทุกคนก็เข้าใจว่านัดคนจริงผมไปกราบท่านพอรู้ว่าท่านมรณภาพตอนเช้าก็โทรมาบอก7 โมงเช้าผมไปนะเชื่อไหมขณะท่านมรณภาพไป2 ทุ่มถึงเช้า7 โมงเช้าผมไปจับตัวท่านท่านยังอุ่นๆอยู่เลย
อืม
เนื้อนิ่มเลยแล้วผมไปกราบท่าน
ครับ อืม
คือ มันบอกไม่ถูกนะใจมัน ตกอ่ะผมก็จับมือท่านบีบมือท่าน
อืม
ตายจริง
ครับ
ตอนแรกเนี่ยข่าวลือผมก็ไปงานท่านอยู่หลายวันเหมือนกันแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ตัดสินใจว่าไม่เผาบรรจุในโลงแก้วเก็บเลย
ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ